สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาพูดถึงหัวข้อข้อควรรู้ก่อนการใช้บริการ Virtual Office ค่ะ เพื่อให้คุณนะคะได้รับประโยชน์สูงสุด และเลือกใช้บริการได้อย่างถูกต้องค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือความต้องการของธุรกิจทำความเข้าใจว่าธุรกิจของคุณต้องการอะไร เช่น ที่อยู่ทางธุรกิจ หมายเลขโทรศัพท์ เพื่อให้สามารถเลือกแพ็กเกจได้อย่างเหมาะสมค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ ตรวจสอบประวัติและความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ Virtual Office เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้รับบริการที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นมืออาชีพค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือตำแหน่งที่อยู่ของธุรกิจ เลือกที่อยู่ทางธุรกิจที่มีตำแหน่งที่ตั้งที่น่าเชื่อถือ และสะดวกในการเดินทาง เพราะว่าจะมีผลต่อภาพลักษณ์ธุรกิจค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือค่าใช้จ่ายและก็สัญญา อ่านและทำความเข้าใจรายละเอียดของค่าใช้จ่าย และสัญญาการใช้บริการเพื่อป้องกันปัญหาในภายหลังค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือความปลอดภัยของข้อมูล มั่นใจว่าผู้ให้บริการมีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่ดี เพื่อปกป้องข้อมูลธุรกิจของคุณค่ะ การเลือกใช้ Virtual Office นะคะ ควรพิจารณาความต้องการของธุรกิจ ความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ เพื่อให้ได้บริการที่ตรงกับความต้องการ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ หากสนใจหรือต้องการเช่าที่อยู่สำนักงานเสมือน สามารถติดต่อทีมผู้เชี่ยวชาญของ UnionSpace ได้เลยค่ะ